และเอาใจคุณผู้ชมนะครับที่เป็นแฟนบาสเกตบอลนะครับแล้วก็แฟนกีฬายัดห่วงครับเพราะว่า 3BB GIGATV และ AIS Play นะครับมีการถ่ายทอดสดศึกบาสเกตบอลยูโร 2024-2025 ให้ได้ชมทุกสัปดาห์ครับ 3BB GIGATV และ AIS Play ครับเอาใจแฟนกีฬายัดห่วงนะครับถ่ายทอดสดศึกบาสเกตบอลยูโรลีก 2024-2025 นะครับให้ได้ชมทุกสัปดาห์ สัปดาห์นี้คู่แรกนะครับปาร์ติซานเบลเกรดนะครับพบกับเวอร์ตุสโบโลญาในวันพฤหัสบดีที่ 24 ตุลาคมนะครับเวลา 1:30 น.ก็คือคืนวันพุธครับส่วนคู่ที่2นะครับ RL โมนาโกนะครับพบกับปารีสบาสเกตบอลนะครับในวันศุกร์ที่ 25 ตุลาคมเวลาเที่ยงคืนนะครับก็คือเที่ยงคืนวันพฤหัสบดีครับโดยสามารถรับชมสดทางช่อง 3BB Sport 1 นะครับผ่านบริการ 3BB GIGATV หมายเลข 401 และ AIS Play หมายเลข 301 ครับ